โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำการลองเชื่อมต่อไมโครโฟนของเจ้าตัวรุ่น K1S W King นะครับว่ามันมีการเชื่อมอย่างไรนะครับ ผมก็จะทำการทดลองเชื่อมไปกับพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ ข้ออย่างแรกนะครับ เปิดพอกถ่านเข้ามาแล้วก็ใส่ไปนะครับผม ก็ผมจะลองทำตามคู่มือที่เขาบอก เขาบอกว่า ให้เปิดสวิตช์นะครับ on ไมโครโฟนนะครับ เปิด on ขึ้นมา จนเป็นไฟสีแดงนะครับ จากนั้นเขาให้กดนะครับ switch position นะครับ for หนึ่ง second นะครับ ก็คือ หนึ่ง วินาทีนะครับ เป็น flashlight นะครับ ไมโครโฟนสวิตช์นะครับ จะเป็นรูอยู่ตรงนี้ครับ หาอะไรจิ้มเข้าไปนะครับ นะครับ วิหนึ่งวิ อ่ะเนี่ย ตอนนี้ไฟมันกระพริบแล้วนะ จากนั้นนะครับเขาให้บอกว่านะครับ turn the product on red light นะครับ ก็คือเปิดนี่เหรอ เปิดเจ้าตัวลำโพงขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยจะเป็นไฟแฟลชนะครับผม อย่างนี้เหรอ อันนี้ก็แฟลชอยู่นะ จากนั้นเขาบอกว่า turn off microphone นะครับ ปิด และ on again allow นะครับ allow แปลว่ารอบๆนะครับ อีก ห้าถึงสิบ อย่างนี้เหรอ เอาวนทำไมมันไม่เชื่อมต่อล่ะ Product can use sound using microphone after the was restart อืม สามารถนะครับ อ๋อ restart เหรอ อ่ะ เราลองปิดเจ้าตัวนี่นะฮะ แล้วลองเปิดขึ้นมาใหม่ดิ เป็นไง ก็ยังเงียบอยู่นะครับ อ่ะ เปิดสวิตช์อุ้ย นะครับ ติดแล้วนะครับ ก็อุ้ย Echo มันเยอะนะฮะ ก็ตอนนี้ไมค์นะครับ K1S นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าอธิบายนะครับ ก็ขออนุญาตใส่ ปรับไมค์ปรับไมค์นะครับปรับไมค์ อ่ะ เราจะพูดใส่ไมค์ไปเลยนะครับ ก็วิธีการแรกนะครับที่ผมลองเมื่อกี้นะที่เห็นเพื่อนไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ คือใส่ถ่านเข้าไปใช่ไหมครับอ่า จากนั้น อุ้ยเอ็กโคเยอะ ลด โอ้ยแสบหูนะฮะ หันนี้แล้วกัน อ่านะครับ วิธีการแรกนะครับก็คือเปิดอุ้ย ยังดังอีกยังดังอีกอย่านะอ่ะ นะครับหนึ่งก็คือ รอรอนะครับ ก็คือทำการเปิดไมค์ขึ้นมานะครับผม จากนั้นนะครับ ทำการเปิดสวิตช์ออนนะครับ ให้ไฟเจ้าตัว ไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับผม อ่ะผมปิดไมค์แล้วเดี๋ยวมันสะท้อนนะ ก็คือหนึ่งนะครับ คุณเปิดไมค์ขึ้นมานะครับ เป็นสีแดงถูกไหมครับ สวิตช์ออนสองนะครับ กดปุ่ม pairing นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ เป็นรูกลมๆครับ กดหาอะไรกดเข้าไปนะครับ ให้ไฟสีแดงเป็นไฟแฟลชนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการเปิดเจ้าตัวลำโพง K1S เนี่ยขึ้นมานะครับผม เปิดขึ้นมาแล้วก็ อ่าไอตัวไมค์ยังเป็นไฟแฟลชอยู่ใช่ไหมครับกระพริบกระพริบนะครับ จากนั้นเขาบอกว่าให้ turn ปิดเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับผม จากนั้นนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่า again around เนี่ยครับ around นี่แปลว่ารอบๆหรือเปล่านะ ถ้าผมเข้าใจไงผิดก็ขออภัยนะครับ คือวนผมก็วนนะ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ จากนั้นเขาบอกว่า Product สามารถจะไอตัวลำโพงนี้จะสามารถ ใช้ไมโครโฟนได้ ได้จากการ restart นะครับสองตัวแล้วเปิดขึ้นใหม่ อย่างเมื่อกี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันทำการเชื่อมต่อได้นะครับผม แต่ว่ามันอาจจะหลายครั้งหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นอ่าอะไรอ่ะ อ่าวิธีการแนะนำเชื่อมต่อไมค์ให้กับเพื่อนๆได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็อาจเพื่อนๆนะครับไปลองกันนะครับผม เพราะว่าที่ผมทำตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อมาทั้งหมดสองตัวแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเมนได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการเชื่อมต่อไมโครโฟนสำหรับเจ้าตัว K1S นะครับผม